ภาษาจีนในร้านยา EP 9 แล้วนะคะ วันนี้หมูแดงก็จะพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักกับคำว่าลดเปอร์เซ็นต์ในภาษาจีน ลดเปอร์เซ็นต์ในภาษาจีนก็คือคำว่า打折ยกตัวอย่าง ลด 40% ในภาษาจีนจะพูดได้ว่า打六折อ้าว 六แปลว่าเลข 6ทำไมใช้六ล่ะ เพราะว่าคนจีนนะคะจะมองว่าราคาเต็มนะคะ ก็คือ 10 ส่วนนะคะ ลดไป 40% เหลือขาย 6 ส่วน คนจีนก็เลยเรียก 40% ลด 40% ว่า打六折เรื่องนี้สำคัญนะคะ ต้องทำความเข้าใจ เพราะถ้าเกิดเราเข้าใจผิดรู้แค่ว่า打折คือการลดเปอร์เซ็นต์ และรู้ว่า 40% นะคะ 4 ก็คือซื่อ แล้วเราดันบอกคนลูกค้านะคะ เขาไปว่า打四折สมมติว่าราคาสินค้า 1,000 บาท ลด 40% ก็คือ 600 ใช่ไหมคะ แต่บอกเขาไปแล้วอะว่า打四折หมายความว่าอะไรเหลือขาย 4 ส่วน ขายไป 400 ราคาต่างกันเลยนะคะ เผลอๆอาจจะทำให้ขาดทุนได้ หรือว่าทำให้ลูกค้าเนี่ยเข้าใจผิด แล้วเขาก็ไม่ประทับใจในร้านเรา เรื่องนี้สำคัญต้องกลับไปทบทวน แล้วก็ลองฝึกใช้ดีๆ ไหนเราลองมาใช้กับตัวเลขอื่นนะคะ อย่างเช่น ถ้าหมูแดงบอกว่าลด 20% ก็ต้องคิดว่าเต็ม 10 ส่วนนะคะ ลดไป 20% เหลือขาย 8 ส่วน ก็จะได้ว่า打八折ถูกต้องค่ะ แล้วถ้าลด 25% ล่ะ ลด 25% 10 ส่วนใช่ไหมคะ 25% หักออกไป 2.5 ส่วน เหลือ 7.5 ส่วน 7.5 ภาษาจีนพูดว่าชีเตียนอู่ลด 25% ก็จะพูดภาษาจีนได้ว่า打七点五折พอเข้าใจไหมคะ และที่หมูแดงยกตัวอย่างว่า打六折เนี่ยค่ะ เพราะว่าคนจีนเนี่ยชอบเลข 6 เลข 6 ภาษาจีนคือคำว่าลิ่วใช่ไหมคะ มาจากคำว่าลิ่วลิ่วต้าชุนแปลว่า 66 ราบรื่นยิ่ง ทุกสิ่งราบรื่น อันนี้เราก็จะได้ความรู้เพิ่มเติมนะคะ ในเรื่องของเลขมงคลเลข 6 ถ้าเพื่อนๆคิดว่าคลิปนี้ค่ะเป็นประโยชน์นะคะ ก็สามารถแชร์แบ่งปันให้กับเพื่อนๆเภสัชที่สนใจในภาษาจีน เพื่อนๆเภสัชที่ทำร้านยา หรือแม้กระทั่งเพื่อนๆที่มีเปิดร้านขายของขายสินค้า ที่อาจจะมีโอกาสได้ใช้ภาษาจีนได้ในอนาคตนะคะ และเพื่อนๆก็อย่าลืมกลับไปทบทวนด้วยนะคะ ลองย้อนกลับไปดูนะคะ คลิปนี้ใหม่ดูซ้ำๆหลายรอบ ก็จะเข้าใจว่าอ๋อการลดเปอร์เซ็นต์ของประเทศจีนเนี่ยมันไม่เหมือนกับภาษาไทย <laughs> โอเคค่ะ วันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ